สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ ก็มาต่อกันอีกแปลงนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับเหมือนแปลงหลังบ้านผมเนาะก็แปลงที่สองแล้วกันนะครับเหมือนแปลงหลังบ้านเนาะถ้าข้าวแบบนี้ ฉีดยาเสร็จใส่ปุ๋ย ไม่ได้นะครับฉีดยาเสร็จเติมน้ำถ้าข้าวงามแบบนี้ ทำไงครับทุกท่าน รอนะครับอย่าใส่ปุ๋ย ห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาดนะครับข้าวแบบนี้เนาะอันนี้ท่านต้องรอไว้ก่อนเห็นลักษณะใบไหมครับ หลังจากใส่น้ำ ใบมันยืดเห็นไหมครับมันยืดงามเสร็จแล้ว เราต้องทำอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เนี่ยแบบผมเนี่ยเดินดูหนอน เดินดูแมลง เราใส่น้ำ เราใส่ปุ๋ยปุ๊บหนอนแมลงก็จะมาฉะนั้นตอนนี้รอนะครับใบข้าวแบบนี้เนาะเราก็ต้องรอใจเย็นนะครับเนี่ยการทำมะลิมันง่ายๆนะครับมันไม่เหมือนแปลงที่หนึ่งเนาะถ้าแปลงที่หนึ่งแบบนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะคือเราต้องใส่ปุ๋ยนะ แต่ถ้าเหมือนแปลงนี้เนาะงามแบบนี้เลยใส่น้ำไปแล้วน้ำก็ท่วมเลยเหมือนกันเห็นไหมครับน้ำก็แทบจะท่วมนาตอนนี้ก็เริ่มยุบละก็เหมือนที่บอกว่า น้ำยุบ ข้าวโต แล้วใบมันงอใบมันพุ่งใบมันเฟื้อแบบนี้ถามว่าข้าวแบบเนี้ยไปใส่ปุ๋ย พังนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ วันนี้เราพามาสอน วิธีดูข้าวนะครับมะลิเนาะ จะได้ทำเป็นวิธีทำข้าวมะลิให้ได้ เกินไร่เกินนานะครับถ้าฟุกเนาะ แต่ก็แปดสิบถังเก้าสิบถังก็ กำไรเละเทะนะครับมันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนี่ครับลักษณะข้าวเนาะก็ดูกันไปเดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตมันจะเป็นยังไงเห็นไหมครับ ก็อันนี้ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปนี่นะครับหมาแดงผักบุ้งยังหมอบหงายท้องอยู่เลยเนาะข้าวแรกๆก็เหลืองนะครับตอนนี้ก็เขียวใบฟูใบเฟื้อแล้วเนาะ ก็เนี่ย เราก็รอต่อไปนะครับรอให้ข้าว ผ่านแล้งมาผ่านยาฆ่าหญ้ามา แล้วก็ได้มากินน้ำได้มา ยืดกินน้ำยืดปรับตัวกับน้ำปรับตัวกับสภาพสิ่งแวดล้อมปรับตัวกับ อินทรีย์วัตถุปรับตัวกับค่าปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในดินปรับตัวในรูปแบบต่างๆของข้าว เสร็จแล้ว เราก็รอนะครับปล่อยไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตามกาลเวลาของมัน ถามว่าจะไปใส่ปุ๋ยตอนไหนไม่ต้องถามนะครับ กลับไปดูคลิปนะครับกลับไปดูคลิปข้าวมะลิใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่ง ลักษณะต้นข้าวต้องเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นมะลินะขอย้ำก่อน ผมบอกว่ามะลินะครับไม่ใช่นาปังนะเดี๋ยวจะหาว่าทำมะลิอย่างกับนาปังไม่ใช่นะครับขอย้ำก่อนอ่ะเดี๋ยวพามาดูก็พามาชมลักษณะ ก็อีแปลงที่ผมบอกว่ามันมีตัวอะไรเรื่อยๆแหละตรงเนี้ยนะครับก็อย่างที่บอกกันแหละมันก็คือบักเหลือม นะครับบักเหลือมเพราะว่าฉีดยาเหยียบตัวมันไปแล้วนะครับบักเหลือม ก็ นี่แหละครับวิธีกำจัดหนูเนาะก็ต้องเลี้ยงบักเหลือมไว้อะครับ นี่นะครับลักษณะข้าวประมาณนี้เนาะหลังบ้านผม นะครับก็จะงามแบบนี้นะครับ งามแบบนี้ ก็อย่าใส่ปุ๋ยนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ เออถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ย โดนน้ำแล้วใบมันตั้งแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าตั้งอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ได้นะครับไร่ละห้าโลแต่ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ใส่นะครับเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วนู่นอ่ะผมก็บอกอยู่ว่าลักษณะแปลงเนี้ยใส่น้ำปุ๊บหนอนเริ่มมาถูกไหมครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยอ่ะ เราใส่แต่น้ำ ใส่เพื่อให้หญ้ามันตายให้หญ้ามันเน่า ยังไงหนอนมันก็ไม่ลามนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยมันฟื้นตัว แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งใบมันก็เริ่มกระด้างเริ่มแข็ง แต่อย่างตรงเนี้ยระวังไว้นะครับถ้าเฟื้อระดับตรงเนี้ยลุ่มไม้เฟื้อแบบเนี้ยถ้าใส่ปุ๋ยพังเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามด้วยว่ากี่วันออกฤทธิ์ ท่านใส่วันนี้สามวันถึงกับเกือบพังนะครับสามวันนี้มันจะเขียวใบจะงอเฟื้อแล้วก็เริ่มเลอะเทอะนะครับแล้วสักพักหนึ่งข้าวก็ใบล้มใบโปะน้ำใบเน่า เห็นไหมครับแต่ถามผมว่าเดี๋ยวผมจะไปใส่ปุ๋ยตอนไหน อ่ะเดี๋ยวอธิบายดังนี้ให้ฟังแล้วกัน ข้าวตอนนี้ มันงามหนึ่งเรื่องถูกไหมครับ เราจะใส่ปุ๋ยทำไม เสร็จไหมครับ น้ำเราเสียดายน้ำที่เราเติมไปไม่ต้องเสียดายครับ เราฉีดยาฆ่าหญ้าเราเติมน้ำเรามีเหตุผลที่จะต้องอัดน้ำเพื่อให้หญ้าตายเสร็จแล้วเมื่อหญ้าตายปุ๊บน้ำจะค่อยๆลดระดับลงข้าวก็จะสูงขึ้นใบข้าวก็จะเริ่มโปะดินเฟื้อเสร็จแล้วหลังจากน้ำใกล้ๆจะลดเหลือน้ำเฉาะแฉะ ฟังนะครับฟังดีๆเหลือน้ำเฉาะแฉะข้าวมันจะเริ่มปรับตัวเป็นช่วงจำศีลจำศีลก็คือข้าวจะใบตั้งแจ้แกน เหมือนไอ้ ข้าวแปลงแรกมันจะเป็นแบบนั้นเลยเสร็จแล้วทำไง ใส่ปุ๋ยครับ เอาปุ๋ยมาใส่ตอนน้ำเฉาะแฉะแบบนั้นแหละครับ แต่น้ำเฉาะแฉะนี่คือต้องดูด้วยนะครับว่ามีหญ้าไหมถ้ามีหญ้าก็ยังไม่ต้องใส่ใส่ปุ๋ยแต่ฉีดยาแทน นะครับฉีดยาฆ่าหญ้าแทนอีกรอบหนึ่งถามว่าฉีดทำไม ก็จะให้มันงามไปไหนล่ะครับข้าวมะลิ พี่เห็นไหมข้าวมะลิงามขนาดเนี้ย พี่จะต้องเจอกับอะไรในอีกเดือนในอีกสองสองสามเดือนเนี่ยพี่จะต้องเจออะไรก็เจอกับฝนเจอกับลมเจอกับสิ่งที่ล้ม ถึงตอนนี้มันจะแล้งมันจะดูแบบว่า ข้าวไม่ค่อยโตไม่ค่อยงามเออใจเย็นเถอะนาเชื่อผมสิเดี๋ยวรออีกหน่อยเดี๋ยวมันจะเฟื้อล้มเองนะครับนี่ก็คือลักษณะ ทุกแปลงเนาะพามาให้ดูแล้วเดี๋ยวไปดูแปลงที่สามนะครับแปลงที่สามนี่ขอบอกเลยว่าเป็นแปลงที่โดนใจใครหลายๆคน ครับแปลงที่ทุกท่านรอคอยแล้วก็อยากจะ มองว่าดูที่มันจะทำยังไงถ้ามันไม่มีน้ำอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลังจากที่มันไม่มีน้ำแล้วก็ดันทะลึ่งฉีดยาแล้วก็ ดังใครหลายๆคนพูดว่าฉีดยาแล้วระวังข้าวจะตายนะเออเดี๋ยวไปดูกันว่ามันตายยังนะครับเราก็อยากรู้ว่าเออเฮียแม่งให้มันตายไปเถอะวะ นะตายไปเลยกูจะได้ทำใหม่นะพูดง่ายๆเพราะว่าผมไม่แคร์หรอก ทำใหม่ได้ทุกเมื่อพี่ อ่ะเพราะว่านี่อย่างนี้นะถ้าอย่างนี้นะเฟื้อแบบนี้นะกูบอกเลยว่าอย่าใส่ปุ๋ยเห็นไหมครับ หลังจากเราเติมน้ำข้าวฟื้นตัวข้าวใบเฟื้อข้าวใบงามแบบนี้เราไม่ใส่ปุ๋ย ข้าวมันก็ไม่งาม ไม่งามความหมายไม่งามก็คือมันงามแบบธรรมชาติงามแบบว่า หญ้ามันก็งามอย่างเงี้ยข้าวมันก็งามแมลงมันไม่มากินในข้าวหรอกครับแมลงจะเลือกกินหญ้าซะก่อน แต่แมลงจะเริ่มมาอีกทีก็ตอนหญ้าเริ่มแก่อ่ะ ท่านตัดท่านตัดหญ้าเห็นไหมครับหญ้ามันหญ้ามันอ่อนไหมเนี่ยหญ้ามันอ่อนโอ้โหนุ่มเนี่ยแมลงกินก็หอมอ่ะดูข้าวข้าวก็นุ่มแมลงก็ชอบกินแมลงเลือกกินหญ้าก่อนครับ อ่ะทำไมแมลงถึงเลือกกินหญ้าก็เพราะว่าเราฉีดยาฆ่าหญ้ากับยาเพี้ยไฟอันนั้นนะมันได้หนอนด้วยได้ผีเสื้อด้วยมันก็ไปยุ่งกับหญ้าไม่ดีกว่าเลยครับ มันจะมาเสี่ยงกับข้าวทำไม เสร็จแล้วเดี๋ยวหญ้ามันเริ่มแข็งแกร่งหรือว่าแก่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มลงข้าว ตามสเต็ปของมันนะครับ นี่เนาะ ข้าวนาหวาน มันก็แตกกอได้เท่านี้แหละครับ นี่ยังเป็นข้าวเล็กอยู่เนาะเนี่ยข้าวริมหัวคะนาทำไมแตกกอดี ก็อย่างที่บอกอะดินมันเยอะหน้าดินมันเยอะมันก็แตกสิ ลองหน้าดินน้อยๆเหมือนในนาเราสิ ดูที่มันจะแตกไหม เออมันก็เหมือนกันแหละมันก็เหมือนหญ้านั่นแหละ นะครับพฤติกรรมเดียวกันเลยข้าวอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปกันดีกว่านะครับแปลงนี้ก็จบเนาะ สรุปแปลงที่สองหลังบ้าน ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับข้าวแบบนี้ห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาด อย่างนี้นะครับรออีกหน่อยรอให้น้ำยุบรอให้ข้าวมันเซ็ตตัวให้ข้าวใบตั้งนะครับเหมือนแปลงที่หนึ่งเราค่อยใส่ไม่งั้นเดี๋ยวตายตอนจบนะครับเตือนไว้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปอีกแปลงดีกว่านะครับไปเลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมาต่อ ก็ลักษณะข้าวแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีน้ำเนาะข้าวแบบนี้นะครับถ้าเรามีน้ำ เรามีปุ๋ยผมบอกเลยแค่ใส่น้ำก็แย่แล้วครับข้าวแบบนี้ ตราบใดที่ข้าวยังไม่ใบตั้ง ตราบใดที่พวกท่านยังไม่รู้จักการควบคุมการบังคับให้ข้าวแจ้แก่น เหมือนอาเหมือนข้าวแปลงแถบนี้ ตราบนั้นท่านก็ไม่มีวันแก้ปัญหาข้าวล้มข้าวเฟื้อได้ โดยข้าวพันธุ์พวกนี้เป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับข้าวที่เติบโตตามดิน ตามอินทรีย์ตามแสงตามอากาศตามฝน ไม่ได้เติบโตตามปุ๋ยนะครับ ข้าวแบบนี้จากวันนี้จำภาพนี้ไว้นะครับ มันจะกลายเป็นข้าวที่เติบโตเป็นสาวแล้วก็สวย นะครับ ดังที่ผมเฝ้ามองไว้ว่าพระแม่โคศพจะต้องสวยทุกแปลงนะครับถ้าทำ ถ้าทำไม่สวยผมไม่ทำหรอกครับ ลบใหม่ทำใหม่ยังได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นหนี้ใครเนาะ ทำนาด้วยตัวเองลงทุนเองมันก็จะง่าย ถ้าข้าวแบบนี้นะครับ วิธีกำจัดเนาะวิธีแก้ไขนะครับผมจะแก้ไขให้นะครับบอกในคลิปนี้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปแยกเนาะถ้าข้าวแบบนี้ ให้ฉีดแคลเซียม ยาหนอนม้วนใบนะครับ จบเนี่ยสองตัวพอข้าวมะลินะครับแคลเซียมกับยา หนอนม้วนใบแค่นั้นนะครับ บวกไทอามิท็อกแซมไปด้วยก็ได้นะครับหนอนกอยังไม่มีพี่แบบนี้เนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะฉีดแค่แคลเซียมนะครับแต่ส่วนใหญ่ว่าถ้าเราไม่มีน้ำไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไปฉีดอะไรเลยพี่ปล่อยไว้แบบเนี้ยรอจนข้าวมันจะสลัดกับอีกมีวิธีหนึ่งก็คือมันอยู่ใต้ร่มไม้ พี่ก็จะต้องตัดใบเพื่อไม่ให้มันงาม นะครับก็วันนี้ก็ฝากจบคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับก็ ขอตัดเป็นคลิปเลยแล้วกันคลิปเป็นคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามนะครับ